เดี๋ยวก่อนครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับตอนนี้ผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์ครับบริษัทเติมเกมราคาถูกครับเพื่อนๆสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากเติมเกมแล้วเติมไม่เป็นหรือว่าใครอยากเติมเกมแล้วอยากเติมถูกนะครับผมแนะนำก็เพจนี้เลยครับยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับและตอนนี้นะครับทางบริษัทยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับเขาก้าวสู่ความน่าเชื่อถือเพื่อพัฒนาความเชื่อมั่นของลูกค้าทุกคนนะครับทางร้านนะครับได้เพิ่มจุดจดทะเบียนบริษัทเป็น 5 ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหไม่มีอะไรชัวร์กว่านี้แล้วครับเพื่อนๆรับประกันนะครับไม่มี refund นะครับหากมีปัญหานะครับเขายินดีคืนเงินเต็มจำนวนครับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยรวดเร็วต้องยาดาเกมเซ็นเตอร์เท่านั้นครับสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับโอ้โห เสียงนี่แบบเพิ่งตื่นเลยนะเนี่ยทุกคนแล้วก็อยากทำคลิปนี้ขึ้นมาครับก็คือคลิป tier list ของตัวละคร SR นะครับที่ทุกคนเนี่ยควรมีติดทีมไว้หรือบางคนเนี่ยไม่มีตัว UR ก็อยากจะใช้ตัว SR แทนนะครับ หลายคนนะครับใช้ตัว SR เนี่ยเพราะอะไรนะครับเพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะครับบางตัวละครเนาะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพามาดูตัวละครคร่าวๆนะครับแต่แหล่งข้อมูลเนี่ย ตรงนี้นะครับที่เวลากดเข้ามาดู skill เนี่ยมันดูไม่ค่อยได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากเล่นตัวอะไรนะครับแนะนำว่า ให้เข้าไปดูในเกมเนาะแล้วถ้าใครมีก็ให้เข้าไปดูในเกมแล้วก็แคปรูปนะครับแล้วก็ไปแปลภาษานะครับใน Google Translate นะครับทุกคนโอเคมาเริ่ม tier list กันเลยนะครับก็ ระดับ D นะครับทุกคนระดับ D ก่อนนะเป็นมันไม่ค่อยเล่นกันนะครับทุกคนก็ตัวนี้พวกเทนยะนะครับแกรนโตริโน่นะครับแล้วก็เทนยะอีกร่างหนึ่งนะทุกคน ตาม tier list เลยนะครับเป็นเทนยะ แสงเทนยะฟ้านะครับแล้วก็ แกรนโทริโน่นะครับทุกคนสีเขียวเนาะมาดูระดับ C กันบ้างนะครับทุกคนระดับ C นะครับ ระดับ C จะเป็นน้องมิโดริยะนะครับร่างแสงครับแล้วก็เป็นโทกะนะครับ แต่เน้นย้ำนะที่จริงอ่ะ ตัวพวกตัวละคร เนี่ยพวกตัวละคร SR ทุกคนผมว่ามันเอาไว้เล่นกับพวกแบบ ทีมอ่ะนะ เป็นทีมที่ตรงตามธาตุอะไรอย่างนี้มากกว่าเนาะ แล้วก็จะเป็น Dark Shadow ครับ Dark Shadow ม่วงนะครับอันนี้ ต่อมาจะเป็นอุรารากะเขียวนะครับทุกคน แล้วก็จะเป็นตัวครูฝึกนะครับผมจำชื่อไม่ได้ไนท์เนี่ยชื่อไนท์อายอ๋อไนท์อายนะครับไนท์อายไนท์อายแล้วก็จะเป็นโทโดโรกิฟ้านะครับเพื่อนๆโทโดโรกิฟ้าแล้วก็จะคามินาริแดงนะครับ แล้วก็น้องกบของเรานะครับทุกคนน้องกบของเรานะฮะ ถ้าใครมีตัวไหนก็หยิบมาใช้ได้เลยนะแต่แนะนำว่าให้เป็นในระดับ tier S ไปเลยเนาะทุกคนก็เป็นกบม่วงนะครับกบม่วงแล้วก็เป็นบาคุโกนะครับบาคุโกฟ้านะครับตัวนี้แล้วก็เป็น น้องมิเนตะนะครับมินาตะนะครับก็เป็นมินาตะเขียวเนาะ ระดับ B ตัวค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนจะเป็นคามินาริเลยคามินาริแดงก่อนนะครับทุกคนคามินาริแดง แล้วก็ตัวละครห้อง B นะครับแล้วก็จะเป็นไอตัวที่มัน warp ได้นะครับคูโรกิริเขียวนะครับ Endeavor นะครับ Endeavor แสงนะครับทุกคนEndeavor แสงนะครับแล้วก็ Twice นะครับ Twice SR นะครับทุกคนแล้วก็เป็นตัวที่ โทมุระเจอนะครับ Redestore นะครับ แล้วก็จะเป็นเทสึฟ้านะครับ มิโดริยะแดงนะครับมิโดริยะแดงโทโดโรกิม่วงนะครับตัวนี้นะฮะ โทโดโรกิม่วงเนี่ยไอตัว R เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะครับทุกคนเนี่ยให้ดู skill เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีบอกนะทุกคนเห็นไหม ไม่มีบอกอ่ะงงนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับใครอยากดูข้อมูลตรงนี้นะแล้วก็เป็นดาบิครับทุกคน ดาบิตัวนี้เห็นใช้กันเยอะเนาะดาบิฟ้านะครับทุกคนดาบิฟ้าแล้วก็ เป็นคามินารินะครับคามินาริม่วงนะครับต่อด้วยสเตนนะฮะสเตนม่วงนะครับสเตนม่วงนะครับแล้วก็เป็นบาคุโกนะฮะ บาคุโกแดงนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์นะครับอาจารย์มิกนะฮะ พรีเซนมิกนะครับทุกคนพรีเซนมิกม่วงนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าไอตัวธาตุ B เนี่ยเอาไปเล่นกับตรงธาตุก็โหดเหมือนกันนะเพราะว่าคนใน rank ก็นิยมใช้กันอยู่นะครับทุกคน อันนี้รวมๆนะอันนี้รวมๆนะทุกคนมาดูระดับ A กันบ้างครับออรไมโตะครับออไมฟ้านะครับทุกคนคามินาริม่วงนะครับเอ้ย มินาตะม่วงนะครับขออภัยนะทุกคนแล้วก็เป็นตัวที่ แจ็คหูฟังนะครับทุกคนแจ็คหูฟังแสงนะครับ ต่อด้วยเนจิเรเขียวนะครับต่อด้วยมิริโอะนะฮะ มิริโอะตัวนี้ธาตุรู้สึกว่าจะเป็นธาตุอะไรธาตุแดงนะครับทุกคนมิริโอะแดงนะครับแล้วก็รุ่นพี่นะครับ รุ่นพี่ผมบอกก็เก่งนะ รุ่นพี่ธาตุแสงนะครับ ตรงนี้ยังไม่สำคัญนะผมว่าระดับ S เนี่ย ใช้กันได้เลยแทน UR กันได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวไปฟังกันนะ แล้วก็ต่อด้วย ยาโยนะครับยาโยนะครับยาโยแสงก็ยาโยฟ้าโมโมะนั่นเองนะครับทุกคนโมโมะแล้วก็เป็น Endeavor ครับ Endeavor แดงนะครับ แล้วก็เป็นมีน่านะครับตัวกรดฟ้านะครับทุกคนแล้วก็เป็นอุรารากะนะครับอุรารากะฟ้าเนาะ แล้วก็เป็นตัวแจ็คหูฟังนะทุกคนใครสามารถมีตัวในนี้เนี่ยสามารถเอาไปใส่ใน support ได้นะทุกคนแทนตัว UR ได้นะ เพราะว่าบางคนถามเข้ามานะครับตัวละคร SR ก็อยากดู tier list กันเนาะแล้วก็จะเป็น คิริชิมะ แสงนะครับก็อึดเหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นฟัตกัมครับแฟตกัมก็เอาไปใช้ได้นะใครอยากเล่นๆนะครับแฟตกัมก็เก่งเหมือนกันนะ แฟตกัมแสงนะครับ มาดูระดับ S กันบ้างครับ tier list S นะครับน่าสนใจมากแต่ละตัวนะครับเพราะว่าก็เห็นกันอยู่นะทุกคน อ่ะอุรารากะนะครับอุรารากะแสงแล้วก็ตัวนี้นี่โอ้โหยอดฮิตเลยนะ เนี่ยตัวเนี้ยมันกดเข้าดูได้ไหม มันไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวฝั่งตัวร้ายนะครับเนี่ย มุสคูล่านะครับถ้าผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยผมจำชื่อมันไม่ได้นะตัวเนี้ยแหละนะครับที่มันอยู่ข้างๆไอโนมุอะนะฮะ แล้วก็ ยาโยครับโมโมะนะครับโมโมะเขียวนะครับทุกคนแล้วก็เป็นฮอกครับ ฮอกก็มีเหมือนกันฮอกม่วงนะครับแล้วก็เป็นคิริชิมะมืดนะครับประมาณนี้เลยครับ tier list ของ ตัวละคร SR ทั้งหลายนะครับก็จัดมาที่เรียบร้อยนะสำหรับใครที่มีอยู่ในทีมอยากเล่นเอามาใส่ได้แล้วไปอ่านข้อมูล skill ดีๆนะครับทุกคนว่าตัวไหนมันสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะแต่ว่าหลักๆใน SR มันจะต้องมีความสามารถนิดนึงนะครับถ้าเอามาลงเล่นเนาะเพราะว่ามันจะด้อยมันจะอ่อนกว่าเรื่อง stat พลังเบื้องต้นนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพลัง skill อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อทีมก็มายัดใส่ได้ครับทุกคนประมาณนี้ถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์ต่อทุกคนนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ